ค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกัน
เราไปไหนนะ
ไปกินกุ้ง
ที่ไหนที่ไหน
บ่รู้
เบอร์เขาเรียกอะไรนะพี่แจ๊คเบอร์ลิงแฮมปะ
บุลิงแฮมเหรอ
ใช่ครับ
ใช่วันนี้เราจะไปกินกุ้งกันนะคะ
กินกุ้งมีเราน้ำจิ้ม seafood ไปเองนะครับ
นี่รถใหม่ด้วย
มีส้มตำบอก
มีส้มตำ
จริงด้วยเหรอใครเอาส้มตำไป
เอาส้มตำไปด้วย กินกับกุ้งแต่ว่าจะได้เข้ากัน
พี่ตำไป
ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปดูกุ้ง
ว่า นี่จะลง YouTube ใช่ไหม
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ เป็นร้านขาย seafood
It's a lot cheaper to do it this way, by the way.
อันนี้เราก็ซื้อมาแล้วนะคะ เรียกกุ้งอะไรอะ
เขาเรียกอะไรนะ
สักอย่าง เห็นไหมมีลูกด้วย
มีไข่ด้วย
มีไข่เหรอ เออ ไข่มัน น่ากินมาก อันนี้ต้องเป็นฤดูของมันนะคะ เป็นหน้าของมันเราถึงจะได้กิน
We got 2 pounds
Yes, it's 2 pound
and one more coming.
and
Thank you.
thank you.
Is that alcoholic, you guys?
Yeah.
เรามีอาหารเสริมอะไรคะน้องตั้มช่วยหน่อย
นี่นะครับ ผ้าพยาสลัด
ค่ะที่ขาดไม่ได้
ใส่ปลาร้าด้วย
ทำโดย
อ๋อกลิ่นแบบ
เจโอไดคนนี้ นี่
นี่ครับคนครับ
แม่ สีมือเยี่ยม
ครับพี่แจ๊ค
นี่เราก็จะมากันทุกปีนะคะ จะมากินกุ้งกัน
ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่หรอที่เรามาพี่แจ๊ค
อ๋อทุกปี อ๋อปีที่สอง
ปีที่สอง นี่น้องปีแรกปีแรก
แต่นี่ปีแรกเด็กเด็กใหม่เด็กใหม่
ปีแรกเลยเปิดซิงเปิดซิง
ทีหนึ่ง
เราลืมบอกสถานที่นะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่เมือง เบลลิงแฮมปะ
บริงแฮม
ขับรถมาจาก downtown กี่ชั่วโมง
ชั่วโมงกว่า
ประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ
ไม่ถึงชั่วโมง นิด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 
ชั่วโมงนิดๆวันนี้รถไม่ติดเท่าไหร่นะครับผม วันนี้เรามาเป็นวัน
วันเสาร์
เสาร์
สอง
ก็ถ้า
บอกเขาว่าปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะ ไม่มีทุกปี
ใช่ครับ
ใช่
เออไม่มีทุกแบบ
ปีหนึ่ง ปีหนึ่งจะมีครั้งเดียวนะประมาณช่วงสปริงนะ
อืม spring time
ใช่ ถ้าท่านผู้ชมสนใจก็คือเดินทางมาได้นะครับ ที่เมืองนี้
ที่ซีแอตเทิล
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาหาเป้าใดนะครับ เดี๋ยวคนนี้จะพามาทำน้ำจิ้ม seafood มาให้ด้วย
อืม
เอาทักทาย
<laughs> สบายดี
สมาชิก YouTube หน่อย โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
กินต่อนะ
อ๋อ
ป้าครับกิน <laughs> เมื่อก่อนมานะอยากกลับบ้านไม่รู้อยู่
ฮะ
มาที่นี่นะไม่รู้อยู่ไม่รู้จักใครหลังจากมารู้จักอีนัทแล้วอยากอยู่
มันเหงาไงปีแรกเนาะ
กินไปด้วย
ได้โอเค
อันนี้กุ้งนะคะ
จะบอกว่าหัวมันมากเลยครับ
อันนี้ก็ได้
กินไปก็หนาวไป
เดี๋ยวถ้าแดดออกจะดีนะ
ใช่ อันนี้
อันนี้ใส่ มันไม่คาว
หอยอะไรอะหอยแครงหอยนางรมหอยน้ำลงหอยนางรมนะคะ มันมีหลายสายพันธุ์
มันไม่คาวเลย
อืม
ใส่
Well, are they as good as you remember?
Yeah.
เดี๋ยว
แยก
Good. I'm glad. The oysters were good too.
นะ
ไข่
เสียตังค์น่ะ ที่ข่อยเมาที่ร้านเจ้าเห็นบอก
กินไปแล้วนะ
ไม่เป็นไร
ไม่ครับ
นี่เลิกกัน
โชว์ไข่
ไข่
โชว์ไข่ตั้มไม่ใช่
มันมาก
ไข่เล็กบ่ ไข่กุ้งบ่
<laughs> ไข่กุ้ง
ไข่กุ้งไข่กุ้ง
ไม่ใช่ไข่พอบ่
ไหนกินโชว์หน่อยซิอร่อยไหม
ไม่ใช่ไข่ลูกบ่
นี่ครับจะใส่น้ำ
เอาน้ำจิ้มเทลงไปอีกเยอะๆทำมาเยอะๆ
จิ้มน้ำจิ้มก่อน นี่น้ำจิ้มนะครับ seafood แล้วก็
อือหือ
ที่นาซอบนะเนี่ย
อร่อยมาก
ฟินเลยครับท่านผู้ชม
โอ้โอ้
โอ้ยฮัลโหลยังไง
ซื้อมาเพิ่มนะคะ อีก2 กิโล หมดแล้ววันนี้กุ้งหมด
โอ้
ไอ้ยพาเท่าไหร่กูลืมอ่ะ
7.8 ปะ
โอ้ยจะ
ได้ไหม
ใช่7.8
7.8
โอ้โอ้ค่อย
แพงเนาะเมื่อก่อนเรามาแค่3-4 เดือนโอ้ยเย็น
ๆ
โอ้ยหนาว
ทุกอย่างมันก็แพงเลยเนาะ ทุกอย่างค่าครองชีพมันขึ้นไง
แต่ผู้ชายนี่แม่งยังเหมือนเดิม
สำหรับกูก็แพงเออจานพี่อยู่เดี๋ยวพี่เอามาให้ให้ลูกนี่นะ
เอาอีกจานหนึ่งไหมเนี่ย เออให้น้องเขา
เต้สองแล้วสองแล้ว
น้องอยากได้น้อง พี่เอ๋ยน้องขออีกจานจานนี้ก็ได้ไหม
ตอนนี้เราก็กิน เกือบหมดแล้ว เผ็ดมาก
เผ็ดมากครับ
อร่อยมาก อร่อยไหม
แซ่บอร่อย
อ่า
แซ่บหลาย
อร่อยมาก เหลือแต่ตัวเล็กๆแล้วค่ะ เรากินตัวใหญ่หมดแล้ว เรียกกุ้งอะไรพี่อะไร ชื่อกุ้งอะไร
ๆไม่รู้นะพี่นะ
จำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่ากุ้งอะไรมันมีเป็นช่วงๆเป็นหน้าๆมัน
ป้าบ่ฮู้เด้อ
เฉพาะสปริงเท่านั้นนะคะ ที่นี่ร้านคนจะน้ำมูกไหลคนจะเยอะมาก
ใช่
แต่ว่าเขาห้ามถ่ายข้างในบรรยากาศนะคะ ตรงข้างหน้าเป็นสวนบลูเบอร์รี่ แล้วก็มีที่จอดรถ เราก็นั่งทานกันข้างนอก นี้รถเที่ยวใดสุดหล่อ รถหล่อ แต่รถเที่ยวใดสุดสวย
รถหล่อแต่คนขับสวยนะครับ
นี่
คนขับงาม
นี่ข้างในร้าน เขาห้ามถ่าย แต่เราจะแอบถ่าย
โอ้ยพี่นัทช้านะเนี่ย
เรายังรอเพื่อนอีกหนึ่งคนที่ยังไม่มา หนึ่งครอบครัว
หนึ่งครอบครัว
นี่
ทีนี้กินบ่คือบ่ซื้อฝาก
ซา